ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับที่มีพี่น้องของเรานะครับเพื่อนๆ FC ของเราสงสัยเกี่ยวกับการทำคลิปของผมในเคส ถอดแข้งคลัตช์ออกแล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์โดยที่ไม่ใส่น้ำมันเครื่องนะครับการที่ผมไม่ใส่น้ำมันเครื่องมันจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายหรือไม่นะครับจากเคสนี้จากกรณีนี้เพื่อนๆของเราถามกันเข้ามานะครับก็นะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นจากคลิปที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเราเปิดแข้งคลัตช์ออกมาจริงๆแล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องเพื่อให้เพื่อนๆดูนะครับว่าคันสตาร์ทมันกระตุกตามรอบเครื่องนะครับแต่นะครับก็ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ในคลิปนะครับมันมีการตัดต่อซ้ำนะครับคลิปมันจึงยาวนะครับจริงๆแล้วคลิปมันยาวนาทีกว่าๆนะครับแต่ถ่ายทำจริงๆมันไม่กี่วินะครับเพื่อนๆไม่ถึง30วินะครับอาจจะ5-6วินี่แหละนะผมก็เอาภาพมาต่อเรียงกันนะครับมันก็เลยเป็นกระตุกขึ้นกระดกลงกระดกขึ้นกระดกลงหลายครั้งนะครับเพื่อนๆดูเหมือนมันยาวนะครับทุกท่านนะแต่จริงๆคลิปมันไม่ได้ยาวนะครับทีนี้ผมก็ต้องอธิบายตามนี้ก่อนนะครับว่าภายในน้ำมันเครื่องนะภายในน้ำมันเครื่องมันจะมีสารเคมีที่เขาเรียกติดปากกันว่า หัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับภายในน้ำมันเครื่องมันมีหัวเชื้อน้ำมันเครื่องที่เขาผสมมาในอัตราพอเหมาะพอดีอยู่แล้วไอหัวเชื้อน้ำมันเครื่องตัวนี้เป็นตัวที่ นะครับเป็นตัวที่ไปยึดเกาะอยู่กับชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์นะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะ ถ้าน้ำมันเครื่องไปถึงไหนแล้วมันก็จะชุ่มก็จะชื้นก็จะเกาะอยู่ตรงนั้นไม่หยดไม่ระเหยออกไปนั่นเองนะครับดังนั้นในการที่เราสตาร์ทเครื่องอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ย นะครับ เราสตาร์ทเครื่องในระยะเวลาอันสั้นนะครับน้ำมันเครื่องนะครับมันก็จะเข้ามันก็จะยังคงหล่อลื่นได้อยู่เครื่องยนต์มันยังไม่ร้อนนะครับเพราะว่ามันมีสารเคมีเหล่านี้เข้ามาช่วยอยู่นะครับแต่เพื่อนๆก็ต้องเข้าใจว่านะครับการที่เราสตาร์ทเครื่องในลักษณะแบบนี้นะครับคนที่เป็นช่างเขาก็รู้เขาก็ต้องเตรียมการไว้อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นนะครับเขาจะหล่อลื่นชุดลูกสูบแหวนชุดวาล์วเขาก็เอาน้ำมัน หล่อลื่นผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงนะเข้าไปหล่อลื่นในชุดบนอยู่แล้วนะครับในชุดก้านสูบในชุดกระบอกสูบนะครับเขาหยอดน้ำมันเข้าทางรูหัวเทียนอยู่แล้วนะครับในชุดก้านสูบนะครับมันมีรูน้ำมันอยู่ที่ปลายคอข้อเหวี่ยงเขาเอาน้ำมันกรอกแล้วก็ลมดันเข้าไปอยู่แล้วนะครับทุกท่านในชุดราวเกียร์นะครับในชุดราวเกียร์มันมีรูน้ำมันอยู่แล้วเขาก็หยอดน้ำมันใช้กาหยอดน้ำมันหรือว่าพ่นสเปรย์หล่อลื่นเข้าไปอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือแนวทางการทำงานของช่างเพราะว่า การทำงานเนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยรายละเอียดปลีกย่อย คนทำคลิปหรือว่าคนทำงานเขาไม่ได้เอามาให้เราดูนะตรงจุดนี้ให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยนะครับทีนี้นะครับผมก็จะให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ดูกันนะครับถึง เวลาที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับโดยเฉพาะตอนเช้าตอนเครื่องเย็นนะครับ มันจะมีเสียงเครื่องยนต์ดังอยู่ประมาณ 20-30 วินาทีแล้วแต่รุ่นรถแล้วแต่ชนิดของน้ำมันเครื่องนะครับถ้าใครมีรถยนต์ เพื่อนๆก็จะรู้ว่า เวลาเราสตาร์ทเครื่องตอนเช้าเครื่องยนต์จะเฉกแป๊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 กอยู่ประมาณ30นาทีถึง1นาที30วินาทีถึง1นาทีนะครับหลังจากนั้นมันก็จะเงียบลงไปนะครับแต่ถ้าบางคนสังเกตได้จะรู้ว่าเวลาเราสตาร์ทเครื่องขึ้นมาปั๊บกาน้ำมันเครื่องมันจะค้างโชว์อยู่ประมาณ 20-30 วินาทีนั่นหมายความว่า จากเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องน้ำมันเครื่องเพิ่งวิ่งขึ้นไปถึงกองใช้เวลาประมาณ 20-30 วินะครับกว่าที่น้ำมันเครื่องจะไปถึงชิ้นส่วนต่างๆนะครับก็กินเวลาไปอีก 20-30 วิกว่าที่มันจะเข้าไปชโลมชิ้นส่วนเครื่องยนต์ได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพอย่างน้อยมี3นาทีแหละนะครับเขาถึงบอกว่าก่อนที่เราจะออกตัวรถอย่างน้อยอุ่นเครื่องสัก 3-5 นาทีนะครับเพื่อนๆนะอันนี้มันก็เป็นแนวทางนะครับใครจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็ออกตัวขับช้าๆไปก่อนเพื่อ จะได้ไม่สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้จะได้ไม่เปลืองน้ำมันก็ทำไปไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีน้ำมันเครื่องชโลมตามชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ ผมจะให้เพื่อนๆฟังเสียงนะครับแล้วก็ ดูกาน้ำมันเครื่องนะครับเวลาที่ผมสตาร์ทเครื่องยนต์นะแต่ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า รถยนต์เนี่ยตอนที่ผมให้ดูกาน้ำมันเครื่องอันนี้คือผมขับมาแล้วเพิ่งมาจอดได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากที่ผมบิดสวิตช์กุญแจกี่วิน้ำมันเครื่องถึงจะดับอันนี้รถเพิ่งขับมาจอดนะครับแล้วก็เป็นมอไซค์นะครับในขณะที่ถ่ายทำคลิปนั้นเป็นเวลาบ่ายโมงแดดเปรี้ยงเลยนะครับมอไซค์จะใช้เวลากี่วินาทีเครื่องยนต์ถึงจะเงียบเดี๋ยวเราไปดูกันครับ รถยนต์นะครับผมเพิ่งขับมาจอดได้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆหลังจากที่นะครับ เราทำการสตาร์ทเนี่ยนะครับกาน้ำมันเครื่องจะดับลงไปภายในกี่วินาทีอันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับสื่อให้ เห็นถึงว่าเวลาที่นะครับเราสตาร์ทเครื่องนั้นน้ำมันเครื่องมันยังไม่ขึ้นไปที่ชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์เครื่องยนต์มันยังไม่พังนะครับให้ดูกันนะครับจะใช้เวลากี่วิขนาดรถขับมาจอดนะเห็นไหมนี่ น่าเห็นไหมนะครับนี่แหละนะครับบางอย่างนะครับเราก็คิดมากไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูมอไซค์กันบ้างนะครับทุกท่านจะให้เพื่อนๆฟังเสียงรถมอไซค์นะครับจะให้เพื่อนๆฟังเสียงรถมอไซค์นะครับว่า เวลาที่เราสตาร์ทเครื่องนั้นจะใช้เวลากี่วินาทีเครื่องยนต์ถึงจะเงียบนะครับวันนี้เป็นการสตาร์ทเครื่องตอนบ่ายโมงนะครับเป็นการสตาร์ทเครื่องตอนบ่ายโมงแดดร้อนอยู่แล้วน้ำมันมันเหลวแล้วแต่ถ้าเป็นตอนเช้าเสียงเครื่องยนต์นะครับมันจะดังยาวนานกว่านี้เยอะนะครับเพื่อนๆไปฟังเสียงกันชัดๆเลยนะครับเพื่อนๆพี่น้อง FC จะใช้เวลากี่วิเครื่องยนต์ถึงจะเงียบลงไปนะครับ ครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับขนาดรถยนต์เพิ่งขับมาจอดนะครับยังใช้เวลาต้อง5วินาทีนะครับ5วินาทีไฟกาน้ำมันเครื่องถึงจะดับนั่นหมายความว่าในระยะ5วินาทีนั้นน้ำมันเครื่องเพิ่งวิ่งไปถึงกรองนะครับกว่าน้ำมันจะเต็มกรองกว่าน้ำมันจะวิ่งไปถึงปลายทางใช้เวลาอีกเยอะ เช่นเดียวกันมอไซค์นะครับเมื่อกี้ก็ประมาณเดียวกันนะครับขนาดแดดร้อนๆนะครับทุกท่านก็ยังคงมีเสียงดังอยู่ประมาณ เกือบ10 วินะครับเพื่อนๆนะอันนี้นะครับก็ อยากให้เพื่อนๆพี่น้อง FC สบายใจได้นะครับในกรณีลักษณะแบบนี้นะครับที่เราไม่ใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปแล้วสตาร์ทเครื่องนะครับมัน มีระยะเวลาในการชดเชยของมันอยู่นะครับเพื่อนๆไม่เกิน1นาทีนะครับเราสามารถทำได้เครื่องยนต์ไม่พังอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันมีแนวทางมันมีวิธีการหล่อลื่นของช่างอยู่นะครับเพียงแค่ว่าเขาทำคลิปเขาไม่ได้แจ้งรายละเอียดให้เราอย่างเช่นผมทำคลิปผมก็เอาน้ำมันเครื่องหยอดเข้าไปตามชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์ก่อนที่จะทำการสตาร์ทหรือแม้ว่าในขณะที่เราประกอบเครื่องนะครับเราก็ชโลมน้ำมันเข้าไปก่อนเวลาประกอบเสร็จสตาร์ทเครื่องก่อนพอสตาร์ทเครื่อง30 วิ1นาทีนะครับไม่เกิดปัญหาเครื่องยนต์เงียบนะครับเราก็นะครับค่อยทำการเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปรถยนต์ยิ่งหนักกว่านั้นนะครับน้ำมันเครื่องไม่ใส่น้ำหม้อน้ำไม่ใส่เขายังสตาร์ทเครื่องเป็นนาทีแล้วก็เร่งเครื่องแรงด้วยนะครับเขาก็ยังไม่พังนะครับเพื่อนๆก็อย่าไปคิดอะไรมากเพราะว่าก่อนที่เขาจะทำการ ติดเครื่องแบบนั้นได้เขาหล่อลื่นไว้เต็มที่แล้วนะครับมันมีน้ำมันเครื่องชโลมทุกชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ก่อนที่เขาจะทำการสตาร์ทอยู่แล้วครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ